ครับ คลิปนี้ก็จะเอาสูตรนี้ครับ สูตร3ตัวบนนี่ครับ มาคำนวณให้ทุกท่านได้ชมกันอีกรอบหนึ่ง ก็ไม่คิดว่าสูตรนี้มันจะเข้าครับ ก็นั่ง คำนวณไปคำนวณมาเอ้าสูตรนี้มันใช้ได้ก็เลย คำนวณออกมาแล้วก็ เอามาลงให้พี่ให้น้องดูให้ทุกๆท่านได้ดูกันแต่ทีนี้ ลงไปแล้วเวลาเขียนเลขอย่างเงี้ยมันซ้ำกันครับ ก็มี ท่านเขา ท่านผู้ชมเขาท้วงมา เขาไม่ได้มาว่าอะไรหรอกครับเขาแค่ท้วงมาเฉยๆว่าเลขมันซ้ำกันอาจารย์ว่าอย่างงี้ ผมก็เห็นว่ามันซ้ำกันนะผมก็เลย ลบคลิปทิ้งไปแต่ อาจจะมีคนที่ เขาเห็นแล้วเขาอาจจะแคปหน้าจอไว้ก็ ใครที่ได้ดูก็ใครที่ซื้อก็ถูกก็โชคดีไปครับก็ยินดีด้วยครับสำหรับเลข36ตัวนี้มันก็มีเลขอยู่แค่2คู่เองครับเนี่ยอยู่แค่นี้ก็ไม่คิดว่ามันจะเข้า เลขสูตรไหนถ้าปัญหามันมีมันมักจะออกครับ อย่างเลขสูตรมั่ว ที่มี ท่านเข้ามาคอมเมนต์บอกว่า คำนวณมั่ว มั่วแต่มันก็ออกผมว่าดีนะครับถ้าเลขสูตรไหนถ้ามันไม่มีปัญหาก่อนเนี่ยมันจะไม่ออก ทีหลังถ้าสูตรไหน ที่ผมลงไป ผมว่าเอาอย่างนี้ดีกว่าครับแก้เคล็ด ให้ท่านบอกว่า มันไม่เข้าหรอก เราพูดอย่างนี้ไว้ครับ พูดดักไว้พูดเอาเคล็ดครับ บอกว่าสูตรมันไม่ออก เลขไม่เข้าหรอก ให้ท่านพูดอย่างนี้ดีกว่าครับ แล้วเราก็เอาไปเสี่ยงโชคกัน มีคนพูดเยอะๆว่ามันไม่เข้ามันไม่ออกผมว่าเลขนะมันจะออก มาครับมาคำนวณกันต่อครับสำหรับสูตร3ตัวบน สูตรนี้เป็นสูตรใหม่ครับ เข้ามา4งวดครับ แต่ไม่รู้ว่างวดหน้านี้มันจะเดินต่อหรือเปล่า มาครับมาคำนวณต่อครับเดี๋ยวผมจะ เปลี่ยนกระดาษ เปลี่ยนหน้าก่อน สำหรับสูตรนี้ งวดที่แล้วผมใช้เลขตัวนี้ครับ เลขท้าย3ตัวครั้งที่1คือ4 5 3นี่ครับเอา2ตัวนี้บวกกัน2ตัวบน แล้วก็3ตัวท้ายครั้งที่1ครับ7บวก7เป็น14 7บวก8เป็น15 0บวก3ก็ได้3ก็เท่ากับว่า4 5 3อันนี้จะคำนวณงวดที่ผ่านมาให้ดูก่อนครับ ท่านจะได้ไม่งง บวกลงมาก็ เป็น98 9บวก8ก็เป็น17 7เราลบ แต้มไปก็เป็น6ทีนี้เราก็เดินหน้าครับ8 9 0 1 2 3แล้วก็4ทำไมผมถึงเอาหลักร้อยเป็น8กับ9ครับ เพราะว่า2ตัวนี้มันจะมาหลักร้อยตัวหนึ่ง ในตัวนี้ก็จะเป็นตัวเด่น นี่ครับตามด้วย2ตัวนี้ นี่ผมก็จะจับคู่ให้ ก็จะเอาอย่างนี้นะครับงวดที่แล้ว งวดที่แล้วมันเขียนตัวนี้ซ้ำครับ837 836 2ตัวก็จะได้อยู่แค่นี้ครับ เลขมันก็ออกไปที่3 3 6แล้วก็2 1ก็เข้าไปที่36 ส่วนงวดใหม่ จะใช้เลขนี้ครับ421กับ36 42ก็เป็น6 21ก็เป็น3ก็6 3อันนี้บวกกันก็เป็น9ก็3ก็639ครับนี่ครับ639 6 3 9อันนี้ได้9ได้2ได้1ลดก็เป็น0นับเพิ่มครับ2 3 4 5 6 7แล้วก็8ก็จะได้นี่ครับ หลักร้อย ตัวนี้คือตัวเด่น แล้วก็2ตัวนี่ครับ จับคู่ ได้271 270 371แล้วก็370 2ตัวก็71 70นี่ครับ สำหรับสูตรนี้ ก็ลองเอาไปพิจารณาดูครับสำหรับสูตรใหม่สูตรนี้ งวดที่แล้วก็เข้าไป36ก็มีเลขอยู่2คู่เองครับ คลิปนี้ก็เอาเลข3ตัวบน สูตรนี้มาฝากครับ ใครที่เข้ามาดูมาชมก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงให้อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนครับ ความจริงสูตรนี้น่าจะขอบคุณ ท่านผู้ชมมากครับที่เข้ามาคอมเมนต์ เห็นว่าเลขมันซ้ำกันก็เลยคอมเมนต์มาบอก ผมไม่ได้ว่านะครับแต่ผม เห็นว่ามันซ้ำกันก็เลยลบคลิปทิ้งไปซะ ดีครับ อันไหนที่มันซ้ำๆกันก็บอกได้ครับ เลขถ้ามันไม่มีเรื่องก่อนมันจะไม่ออกครับ คลิปนี้ก็เอาเลข3ตัวบนฝากแค่นี้ก่อนครับขอบคุณครับ